ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่ช่องออยรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์นะคะออยอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะออยมาเยี่ยมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะซึ่งวันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมรถบรรทุกซึ่งลำนี้นะคะเป็น รถบรรทุกสิบล้อสองเพลาลากลูกพ่วงสามเพลา FXZ สามหกศูนย์ รถบรรทุกยอดนิยมแห่งวงการรถบรรทุกเมืองไทยนั่นเองค่ะอ่าซึ่งคันนี้นะคะหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นสเปคนะคะที่น่าใช้สำหรับธุรกิจที่เอาไปบรรทุกสินค้าแบบประเภทเกษตรนะคะร้านรับซื้อต่างๆนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันว่ามีสเปคพิเศษอย่างไรนะคะคันนี้นะคะเป็นน้องเขียวมิ้นท์แล้วก็มีการตกแต่งพิเศษคันนี้จัดที่อู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะคะเดี๋ยวตามพี่ออยไปดูกันเลยนะคะว่ามีความน่าสนใจยังไงตามกันมาเลยค่ะสำหรับพ่วงแม่ลูกเขียวมิ้นท์ลำนี้นะคะเป็นกระบะคอกอลูมิเนียมนะคะ ลากลูกพ่วงสามเพลานะคะตัวแม่เนี่ยความยาวอยู่ที่หกเมตรยี่สิบนะคะตัวลูกอยู่ที่เจ็ดเมตรนะคะ ตัวคอกรั้วนะคะสูงนะคะอยู่ที่นะคะตัวกระบะเนี่ยสูงอยู่ที่สองเมตรยี่นะคะคอกรั้วเจ็ดเส้นนะ พื้นนะคะตัวนี้เป็นพื้นเหล็กค่ะเป็นพื้นเหล็กนะคะโปหน้าก็เป็นเหล็กด้วย ตกแต่งนะคะรอบคันด้วยโครเมียมแล้วก็สแตนเลสนะคะเป็นสเปควิ่ง สินค้าเกษตรทั่วๆไปได้เลยนะคะมีการตกแต่งสวยงามรอบคันนะคะ ถือว่าจัดเต็มนะคะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้านะคะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ก็ ตัว กระบอกดัมนะคะเป็นกระบอกดัมขนาดสิบสองตันนะคะเป็นของ เอ็ม พี ทั้งแม่แล้วก็ลูกเลย เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ การตกแต่งหัวรถกันก่อนนะคะ การตกแต่งสำหรับหัวรถคันนี้นะคะก็ยืดย้ำกันชนหน้านะคะมีใส่ กันนะคะไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็แป๊บใต้กันชนนะคะ แผ่น ตัวนี้นะคะกรอบป้ายทะเบียนนะคะ ยิงรีเวทให้ด้วย พร้อมเสาธง กระจกนาซานะคะกระจกนาซาตัวหัวเก๋งเนี่ยไม่ได้ใส่เป็นหมวกนะคะใส่เป็นไฟตัวนี้ก็คือใส่เป็นไฟปาตาเน่นะคะหนึ่งแถวนะคะเป็นไฟปาตาเน่นะคะเน่ กระจังหน้าตัวเดิมเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะก็คือเป็นตัวโครเมียมให้อยู่แล้วแก้มชูบนะคะ อ่าแล้วก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปตรงนี้ค่ะ อืม แล้วก็แต่ง ตัวนี้นะคะเป็นโลหะประเภทสแตนเลสนะคะ แล้วก็มีด้านข้างเนี่ยก็เป็นมีการตกแต่งนะคะหนุนไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยก็คือเป็นคิ้วคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็คิ้วใต้กระจก เบ้ามือเปิด บันไดนะคะขึ้นหัวเก๋งพร้อมกับบันไดขึ้นกระบะเนี่ยเป็นสแตนเลสนะคะตะกร้าผ้าใบสแตนเลสพร้อมป้ายนะคะ ป้ายชื่อตรงนั้นนะคะ นี่ซับบงกฎให้ด้วยนะคะอ่ามีที่วางด้านบนให้ด้วยนะคะ ตรงนั้นนะคะทำเป็นสแตนเลสนะคะไว้เก็บของ กาประตูด้านข้างนะคะ แล้วก็ยิงรีเวทซุ้มล้อ คันนี้นะคะไม่ก็คือกระทะล้อไม่ชุบนะคะ ล้อเดิมตัวแม่ในจากโรงงานเป็น Bridgestone นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง สองเก้าห้า แปดสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในอ่าตัวนี้เป็นตัวยูโรสามนะคะ ตัวยูโรสามนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยของตัวยูโรสามนะคะ น่าจัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถก็ยังเหลือให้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 ตัดอยู่นะคะ แต่ว่ามีตัวยูโรห้าให้เลือกด้วยนะคะ หลักๆตัวยูห้ากับยูโรสามเนี่ยก็ต่างกันเรื่องของระบบบำบัดไอเสียนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรื่องของต้นทุนของยูโรห้ามันก็มีเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าอยากจะเลือกใช้อ่ะนะคะ